สวัสดีค่ะ หนูชื่อบัวศรี อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ วันนี้บัวศรีจะพาเพื่อนๆไปอ่านออกเสียงบทร้อยแก้วค่ะ บทร้อยแก้วคืออะไร เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ บทร้อยแก้ว คือถ้อยคำที่เรียบเรียงขึ้นอย่างไพเราะ สละสลวย ได้ใจความ เช่น เรียงความ ข่าว สารคดี หรือบทความค่ะ หลักการอ่านออกเสียงบทร้อยแก้วมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง เตรียมการอ่าน
อ่านสำรวจเรื่องเพื่อหาคำยากที่ยังอ่านไม่ได้ ตรวจสอบการอ่านคำยากที่ไม่แน่ใจจากพจนานุกรม พิจารณาประเภทของเรื่องที่อ่านเพื่ออ่านให้ถูกต้องตามลักษณะของเรื่องนั้นๆ
สอง อ่านออกเสียงคำให้ถูกต้องตามอักขระวิธี โดยเฉพาะตัว รอเรือ ลอลิง และคำควบกล้ำค่ะ สาม อ่านเว้นวรรคตอนให้ถูกต้อง สี่ อ่านออกเสียงให้สอดคล้องกับเนื้อเรื่อง ห้า อ่านออกเสียงชัดเจน ดังพอประมาณ น้ำเสียงน่าฟัง วันนี้บัวศรีจะพาเพื่อนๆมาอ่านออกเสียงบทร้อยแก้ว จากหนังสือหลักภาษาและการใช้ภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เล่มนี้เลยค่ะ เพื่อนๆเปิดไปหน้าที่ แปดสิบสาม ค่ะ เรามาเริ่มอ่านพร้อมกันเลยนะคะ สำนวนชุบมือเปิบ สำนวนนี้มาจากการกินข้าว สมัยก่อนเรากินด้วยมือ เวลาจะกิน เราเอามือลงชุบน้ำให้เปียกเสียก่อน เป็นการล้างมือ และเม็ดข้าวสุกจะได้ไม่ติดมือนุงนางด้วย แล้วจึงเปิบข้าว เปิบ แปลว่าเอาข้าวเข้าปาก ตอนทำครัวหรือทำอาหาร ตามปกติต้องช่วยกันทำ เช่น ติดไฟ ขูดมะพร้าว ตำน้ำพริก ละ ใครไม่ช่วยทำ แต่พอถึงเวลากินก็เข้ามากิน คือเวลาทำไม่ทำ เวลากิน กิน เป็นการรู้มาก เอาเปรียบเช่นนี้ เรียกกันว่า ชุบมือเปิบ คำชุบมือเปิบ เลยกลายมาเป็นสำนวนที่ว่าคนที่ถือโอกาส เข้าฉวยเอางานที่เขาทำสำเร็จมาด้วยความยากลำบากแล้วนั้น มาเป็นประโยชน์แก่ตัว โดยตนเองไม่ทำอะไรมาก่อนเลย สำนวนไทยภาคสอง ของกาญจนาคพันธ์
เมื่อเพื่อนๆฟังบัวศรีอ่านออกเสียงบทร้อยแก้วแล้ว บัวศรีอยากให้เพื่อนๆนะคะ ฝึกอ่านออกเสียงบทร้อยแก้ว และอัดคลิปส่งให้คุณครูดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้บัวศรีขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ